สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพบอิทธิ์พิชิตโชคนะฮะ ปีสองแล้วนะฮะ ในธีมศึกกระชับมิตรนะครับ พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลาดี หกโมงเย็นหลังเคารพธงชาตินะครับ และวันนี้ก็ยืนอยู่กับพี่บอย นั่นก็หมายความว่า พี เอส ไอ สุราษฎร์
สุราษฎร์
จัดมาอีกแล้วนะฮะ วันนี้ยืนกันอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ครับคุณผู้ชมครับ อำเภออะไรพี่บอย
อ่าบ้านนาสาร
บ้านนาสาร
บ้านนาสาร
ชื่อร้านจ้ะ
มานะศักดิ์การไฟฟ้า
มานะศักดิ์การไฟฟ้าพี่ณของเรานี่เองนะฮะ
พี่นะ
ก็ไปกับเรามาทุกทริปเลยนะฮะ วันนี้มาเยี่ยมบ้างแล้วก็เอาเกมให้เขาเล่นเราดูกันดีกว่าว่าวันนี้ <laughs> พี่ณกับพี่บอยจะได้แข่งทำอะไรกันนะฮะ พี่บอยนำไปเลยจ้ะ เชิญด้านนี้เลยฮะ และเขาก็รอกันอยู่แล้วนี่นี่ตั้งเรียงกันเป็นธงเจเลยนะฮะ นี่นี่นี่เครื่องของเราพี่ณสวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่ณครับ วันนี้พบอิฐมาเยี่ยมถึงบ้านเลยนะฮะ ไม่ได้มามือเปล่าด้วย เอาเกมมาให้เล่น
ครับ
ฉะนั้นพี่ณถ้าพร้อมแล้วนะฮะเชิญเลือกชะตาของตัวเองเลยนะครับ เราคงจะได้เล่นเกมกับเทปหน้านะฮะ เทปนี้คงจะเป็นการเขย่า อย่างเดียวนะฮะ เอียงหน่อยก็ได้ครับ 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 เรียบร้อยครับ โอ้โห คุณผู้ชม ดูสิ บทจะออกนะ แล้วหายเข้าไปด้วยคุณผู้ชม นี่ และได้เกม โอ้โห เกม E คุณผู้ชมเกม E จะเป็นเกมอะไรเล่นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันพร้อมกับแข่งเกมเลย ตอนนี้ขอเวลาเซตเกมแป๊บเดียวมาเจอกับมานะศักดิ์การไฟฟ้า วี เอส พี เอส ไอ สุราษฎร์สู้กันมันหยดแน่จ้ะ คุณผู้ชมครับและเห็นเงินทองกองท่วมบ้านแบบนี้นะฮะ แน่นอนว่าเกม E ของเรานะครับ คือเกมกรุสมบัตินะครับ พร้อมไหมฮะ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้นะฮะ ประจำที่เลยฮะ ประจำที่เลยนะครับ ผมให้สัญญาณนะครับ นับ อ๋อ นี่คือธีมของศึกกระชับมิตรพี่บอยรอจับมือไม่ใช่อะไรเพราะว่ามันมันเป็นธรรมเนียมจับมือครับ เราจะสู้กันในเกมเท่านั้นนะครับ สู้กันอย่างสมานฉันท์นะฮะ และไม่มีการมา โกรธแค้นกันที่หลังนะฮะ เสียคือเสียได้คือได้โอเคไหมครับ
ครับ
ถ้าโอเคแล้วนะฮะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับ ประจำที่ครับ คุณผู้ชมครับ ยกที่หนึ่งกรุสมบัติระหว่าง พี เอส ไอ สุราษฎร์และมานะศักดิ์การไฟฟ้าเริ่มครับ ดู แป๊กก่อนเลยนะ <laughs> อู้ผัดกันแป๊กนะ อ้าว มาลงของพี่บอยนะฮะ แต่ไม่ได้ลงโหลนะครับ ไม่เป็นไรครับ คุณผู้ชมครับ ดูครับว่าเม็ดแรกนะฮะ ใครจะมาก่อนนะฮะ ดูว่าเม็ดแรกใครจะมาพี่บอยแรงไปครับ แรงไปฮะ แรงไปฮะ ไม่ถึงครับ ไม่ถึงครับคุณผู้ชมครับเอาหนึ่งอันแล้วครับ มานะศักดิ์การไฟฟ้ามาแล้วหนึ่งสองศูนย์ครับคุณผู้ชมครับ และรวดเร็วมากๆเลย พี่บอยตกใจเลยทีเดียวนะครับ เม็ดที่สามพี่บอยจะให้หรือเปล่า อุ้ยเกือบไปนะครับคุณผู้ชมครับดูฮะถ้านำยกแรกนี้ได้เปรียบเลยนะครับไม่กดดันเลยนะมานะศักดิ์เรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห แม่นมากอ่ะ
แม่นมาก
พี่บอยยังไม่ลงเลยอ่ะพี่บอยป้วนเปี้ยนอยู่ตรงฝาเนี่ยครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการซ้อมนะฮะ <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะอันนี้ถือว่าคงจะต้องประกาศแล้วฮะมานะศักดิ์การไฟฟ้านะครับปิดหีบฮะนำไปแล้วหนึ่งต่อศูนย์พี่บอยครับ <laughs> พี่บอยไหวไหมครับ
เออไว้
ไหวไหมครับศูนย์สุราษฎร์ชนะเพื่อเสมอนะครับคุณผู้ชมครับยกสองฮะถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ตอนนี้ฮะมาดู <laughs> ความแม่นของพี่บอยนี่ไงฮะพี่บอยมาก่อนเลยพี่ณจะแถมอีกหนึ่งด้วยซ้ำโอ้โหพี่ณเร็วมากอะแล้วนิ่งมากไงคุณผู้ชมดูดิดูดิโอ้โหพี่พี่บอยงานหนักแล้วฮะพี่พี่บอยครับพี่บอยครับต้องไม่กดดันนะฮะงานนี้นะอุ้ยไปไม่ถึงไงคุณผู้ชมดูว่าดูว่าจะสองศูนย์หรือว่าจะหนึ่งเท่าโอ้โหนิดเดียวครับคุณผู้ชมครับโอ้พี่บอยไม่ <laughs> มีแถมฮะคุณผู้ชมมีแถมฮะดูฮะ <laughs> จะดีใส่เบ้าตากันเลยนะครับคุณผู้ชมครับเริ่มโมโหกันแล้วฮะดูฮะอันนี้ฮะปิดเกมครับคุณผู้ชมครับโอ้โห ตายแล้ว ดูนี่เขาอุตส่าห์แถมมาอันหนึ่งด้วยนะคุณผู้ชมครับโอ้โหแล้วเพมเกมนี้คงต้องประกาศเลยว่าแพ้ราบคาบเลยนะ พี่บอยคงต้องไปฝึกมาเยอะๆเลยนะฮะสำหรับกรุสมบัติอันนี้นะฮะก็เป็นความสนุกสนานและลุ้นกันไปตามอัธยาศัยนะฮะรู้สึกไงบ้างกับเกมนี้ครับพี่นะ
ดีใจครับที่ได้รับของรางวัล
ดีใจนะที่แล้วของเรามั่นใจตั้งแต่แรกเลยไหม
ครับ ก็ไม่ค่อยมั่นใจครับ
ไม่ค่อยมั่นใจนะ
ครับ
พอหนึ่ง
ก็เลยยกให้หนึ่งเหรียญ
เออนี่มีต่อให้ด้วยหนึ่งเหรียญนะนี่แอบแอบกินด้วยไงคุณผู้ชมดูดิเขากินอุปกรณ์ผมดูเขากินลูกกระสุนผมนะและนี่ก็เป็นความสนุกสนานจากร้านมานะศักดิ์การไฟฟ้า
การไฟฟ้า
ตั้งอยู่ตรงไหนร้านมานะศักดิ์ของเรา พรุ่งนี้ค่อยบอกก็ได้เดี๋ยวผมกลับมาใหม่ ตั้งอยู่ตรงไหนฮะ
ก็ อำเภอบ้านนาสารนะครับ
ครับ
มาติดสะพานคลองฉวางจุดชมวิวเลยครับ
จุดชมวิวเลยนะโอ้โหสวยมากอะตรงเนี้ย
ครับ ครับของคนนาสาร โดยเฉพาะเลย
อ๋อครับอยู่ริมถนนเลยหาง่าย
ครับ
เบอร์โทรสักนิดนึง
อ่าศูนย์แปดเก้าหก
ครับ
สี่แปดเก้าสองแปดสาม
นะฮะ
ถ้าเป็นเบอร์ร้านศูนย์เจ็ดเจ็ดสามสี่สี่ห้าหนึ่งเก้านะครับ
จ้ะ นะฮะพี่นะของเราก็ให้บริการทุกวันเลยทีเดียวนะฮะมีอะไรก็โทรมาได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับเทปหน้าฮะพี่บอยมานี่ครับไปยืนแอบกินช็อกโกแลตฮะเทปหน้านะฮะผมจะไปยืนอยู่ที่จังหวัดไหนเล่นเกมอะไรกับร้านไหนและที่สำคัญนะจะได้โชคไปอย่างนี้หรือเปล่าคงยังต้องตามดูกันต่อไปสำหรับวันนี้เราสามคนจากร้านมานะศักดิ์การไฟฟ้าลาไปก่อน
ครับ
สวัสดีครับ แบบแบบไม่มีลุ้นเลยพี่บอย เฮ้ยอันนี้โอ้อันนี้อันนี้
แม่นแม่น
อันนี้
แม่นมาก
อันนี้พี่พี่บอยเนี่ยเอาขโมยกิน
<laughs>
ทำไมชอบขโมยอุปกรณ์ผมวะ
ลองดูอร่อย
อะเหรอ
เออ
น่าจะโอนะ
พี่บอยกินนะครับ
เออ
เดี๋ยวเกมหน้าไม่มีอะไรเล่น
เออไม่มีไม่มีอะไรเล่นนะ โอเคนะ
อืม
พอพอกินพอเล่นแล้วมันเครียดไง
พอเล่นเสร็จเออ
นะ
ครับ
มันก็ได้ได้น้ำตรงน้ำตาลเข้าไปบ้าง เออโอเคนะ
พี่ก็เลยออกมาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมอยากทำแบบพี่มั่งจังเลย
<laughs>
กินตลอดงาน
เออ
กินน้ำก่อนครับ
ได้ครับได้ครับช็อกโกแลตติดคอพอดีเลย